ขยับเข้ามาค่ะอ่ะแต้วแต้วแต้วขึ้นมาหน่อย
แต่คุณหน่อย
เย็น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 ไว้อ่า
เอาเรา แท็กมาทางนี้หน่อยไหม
ท็อปห้าทวีป
เอามาค่ะ เอาพร้อมนะ
ห้าทวีปห้าทวีป
อ่ะ15 ปี
เก็ตอยู่คนเดียว อ่ะพี่หนุ่ม
ครับผม
15 ปี KARMART ครับวันนี้ฉลองกันยิ่งใหญ่เลยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองนะครับผมครบรอบ 15 ปี KARMART นะครับก็ชื่องานว่าKARMART 15th Anniversary ครับผม A Symphony of Timeless Beauty ครับผมก็เขาเรียกว่าเราทำเดินทางมาถึงใน 15 ปีแล้วนะครับผมที่เขาเรียกว่าดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอาง Personal Care นะครับผมแล้วก็เพื่อทุกอย่างเกี่ยวกับความงามครับผมก็รวมกันทั้งหมดเนี่ย 20 แบรนด์นะครับผมเขาเรียกภายใต้เครือ KARMART นะปีนี้ก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเกือบปีกว่าๆเนี่ยเรา launch แบรนด์ใหม่ออกมาทั้งหมดเกือบ 10 แบรนด์ด้วยกันครับผมแล้วก็คิดว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคงครับผมก็เราจัดกันที่ ลานริเวอร์พาร์คไอคอนสยามนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่า เพื่อที่เขาเรียกว่าจะก้าวสู่ปีหน้าแล้วก็เขาเรียกว่าแบรนด์ต่างๆของเรา 20 แบรนด์ครับผมแล้วก็มีการจัดจำหน่ายนะครับผมไปยังเขาเรียกว่าหลายๆประเทศมากกว่าเกือบ 30 ประเทศแล้วครับณตอนนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างดีใจมากๆครับผมที่เขาเรียกว่าแบรนด์เครื่องสำอางของคนไทยนะครับผมเขาเรียกว่าก้าวมาได้ไกลถึงขนาดนี้ครับ
การเดินทางของ KARMART ตลอดระยะเวลา15 ปีตอนนี้ขยายไปกี่สาขาอะไรยังไงแล้ว
จริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยเน้นในการกระจายหน้าขายนะครับไม่ใช่เฉพาะเขาเรียกว่าร้านของเราเองครับผมแต่ว่าเราขายทั้งแบบเขาเรียกว่าช่องทางที่เป็น traditional trade นะครับผมตามร้านค้าส่งต่างๆmodern trade นะฮะตามห้างร้านต่างๆในทุกประเภทเลยครับแล้วก็ขายเขาเรียกว่าเน้นสื่อออนไลน์นะครับผมแล้วก็ตลอดจนส่งออกไปยังประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกครับ ครับ
เริ่มแบบฝั่ง
พี่
น้องพีพีก่อนเป็นไงบ้างการได้ร่วมงาน
ก่อน การ
KARMART
ก็ดีใจครับ จริงๆได้ร่วมงานกับพี่แก๊ปมาเนี่ยประมาณปีที่3แล้วครับผมแล้วก็ได้เจอพี่แก๊ปมาตลอดพี่แก๊ปก็เป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทาง
ฮะ
KARMART เนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจทุกๆครั้งอย่างงานวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบบรรยากาศอบอุ่นมากๆแล้วก็ยินดีด้วยครับสำหรับ15ปี
ครับขอบคุณมากครับรอยยิ้มระ
ยินดีสำหรับแฟนพี่แก๊ปด้วยนะคะ
โอ้ยรอยยิ้มระดับพรีเมียมฮะ Skin Lab นะครับผม
แล้วค่ะ
ค่ะแต้วก็รู้สึก
น้อง
ภูมิใจเนาะกับการที่มีแบรนด์ cosmetic ของไทย แล้วก็แบบ มีความ โด่งดังชื่อเสียงโด่งดังไประดับโลกเลย
ครับผม
แล้วก็พอมีโอกาสได้มาร่วมงานก็ยิ่งรู้สึกแบบขอบคุณมากๆค่ะที
ครับเช่นกันค่รับผม
ให้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ KARMART ค่ะ
ครับ
เบลล่าเลยครับ
ค่ะสำหรับของเบลเป็นในส่วนของ Cathy Doll นะคะก็จะเป็นตัวของรองพื้นแล้วก็แป้งค่ะก็ดีใจมากๆนะคะสำหรับปีที่ 15 นี้ค่ะก็เบลร่วมงานกับคุณแก๊ปมาก็น่าจะปีที่ 3 แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็เห็นถึงการเติบโตพัฒนาการรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ด้วยที่เราใช้เองอ่ะเราแบบเราเป็นทั้งตัวพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วเป็นผู้บริโภคด้วยรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอตัวแบรนด์
ครับ
Cathy Doll
ก็
ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นน้องใหม่ของบ้าน KARMART ก็ของออมกับพี่หลิงก็อยู่ในโซนของ Cathy Doll ลิปสติกใช่ไหม
ลิปและแก้มครับผม
อะไรนะ
ลิปและแก้ม
ลิปและแก้มและ palette ตา
palette ตา
ให้ครบ
ครบเป็น color makeup นะครับ
ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่เหมือนอย่างที่พี่เบลบอกเลยคือพวกเราแบบใช้มาตลอด แล้ววันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจยินดีด้วยนะคะกับปีที่
ครับ
15 ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับแน่นอนครับ ครับ
หลิงหลิงค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับคุณแก๊ปด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ดีใจมากเราเป็นน้องใหม่เข้าสู่
ครับ
Cathy Doll Family ค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็ดีใจมากที่เราเป็นแบรนด์ไทยที่สามารถ go inter ได้ก็หวังว่าอนาคตเราสามารถทำให้ Cathy Doll แล้วก็เครือในแก๊ปมาค่ะ สามารถเติบโตไปด้วยกันค่ะ
ครับ
ฝากอีกทีครับกับความจริงใจของ
ต่อไปของ KARMART จะเป็นยังไงครับ
ครับก็จริงๆก้าวต่อไปครับผมก็จริงๆเราขายในตลาดที่เป็นแบบอาเซียนทั้งหมดแล้วครับผมก็จริงๆตั้งเป้าว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้าอยากจะลองไปตลาดอเมริกาสักครั้งครับว่าจะเป็นยังไงก็อยากจะเหมือนแบบ beyond ไปมากกว่าที่เราเป็นอยู่ครับผมก็จริงๆที่ขายไปเกือบ30 ประเทศส่วนมากจะเป็นในกลุ่มของพวกแบบCMV แล้วก็ AEC แล้วก็ตลอดจนตะวันออกกลางด้วยครับผมเราอยากจะลองไปแบบทวีปอื่นๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ขยายแพลงขยายไปยังอเมริกา
ใช่ครับ
ไปยุโรปต่อไหมครับ
ก็ถ้าเราสามารถไปได้เราก็จะไปฮะทำให้ได้เขาเรียกว่าคือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็แบบว่าต้องมี growth อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือเราก็ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของคุณภาพสินค้าของเราแล้วก็เขาเรียกว่าช่องทางจัดจำหน่ายครับผมคือแน่นอนว่าสินค้าทุกอันต้องมีคุณภาพแล้วก็สามารถไปไกลได้แน่นอนครับ
งั้นให้ฝากนิดนึงครับกับความจริงใจของผู้ความจริงใจต่อผู้บริโภคทำให้KARMART เติบโตมาจนถึง
ครับก็สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรามีมาโดยตลอดครับคือธรรมาภิบาลนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าความจริงใจต่อผู้บริโภคจะเห็นว่าตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเครื่องสำอางเยอะมากๆทั้งแบบอาหารเสริมทั้งเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีข่าวกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบบางทีเราก็สงสารแบบพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบบางทีไปรับงานผิดไม่ได้เช็คงานก่อนหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบบางทีเขาก็ไม่รู้อะไรว่าเหมือนแบบมันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ศึกษาดีแล้วก็ยังแบบก็ยังอยู่ดีก็ตกเป็นแบบเขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยจริงๆก็เราก็อยากจะเป็นแบรนด์หนึ่งค่ะที่เหมือนเป็นตัวอย่างของเครื่องสำอางของคนไทยเป็นตัวแทนให้เห็นว่าแบรนด์ของคนไทยอ่ะสามารถที่จะมั่นคงสามารถที่จะทำอย่างถูกต้องได้แล้วก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่ามีความแบบแข็งแกร่งแล้วไปสู่แบบระดับสากลได้ครับผมเพราะฉะนั้นคือเราก็อยากจะเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ KARMART เราด้วยนะทุกๆแบรนด์ของคนไทยในเครือทั้งหมดเราก็พยายามอยากจะผลักดันอุตสาหกรรมเครื่องสำอางของคนไทยฮะเหมือนแบบให้เติบโตไปพร้อมๆกันในระดับสากลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คน insert มองกลางค่ะ
กลางครับกล้องแดงครับ กล้องแดงไม่พอ โอ้โหไม่เชียร์ กล้องแดง
ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วครับ
กล้องดำค่ะ
กล้อง
โอ้โหกล้องดำเยอะเลยนะ
กล้องเหลืองยังไงบอกเรียกใครอ่ะเรียกโดนเหรอบอกมือขนาดนั้น
กล้องเหลืองครับ
คนอะไรสูง190
กล้องเหลือง
นี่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 
โอเคยังครับ ยายได้ไหมยายจอย ยายเสียง
เอ้ยยายจอยหน่อยมือถึงข้างล่างจ้าเสียงแหบเสียงแห้ง โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มานะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
แล้วกับแฟนนี่เมื่อไหร่จะแต่งงานคะ
อืม